สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็พามาย้อนดูการแข่งขันสมัยบรรพกาล แต่ก็ไม่ได้นานมาก ไอ วี แอล Summer สองพันยี่สิบ ได้นะ ตอนนั้นฮวนยังไม่ได้เข้ามานะ อันนี้ก็จะเป็นเกมที่วูฟเจอกับมหาเทพตงฉวนในด่านโรงพยาบาลพระฤทัยนะครับ เมื่อกี้ไลออนนี่หน้าแทบจะจำไม่ได้เลยนะ แล้วก็เป็น ดับเบิลยู วาย นี่ซือปาชี สี่แปดเจ็ด ของเรานะ หน้าไม่เปลี่ยนไปมากนะ เดี๋ยวรอดูคนถัดไปนะครับ
绝活两大绝活，
เจลลี่นะ
双绝活上了呀！
อ่ะ เจลลี่ไป
这个东西
ยังเข้มเข้มอยู่ ยังเข้มเข้มอยู่ก็
对吧？
แบนแมรี่ของตงฉวนไปนะครับ ตงฉวนก็แบนแม่หมอกับเซียมา ไลออนเลือกมาเป็นกายกรรมนะครับ ดับเบิลยู วาย มาเป็น Mercenary สี่แปดเจ็ด แม่เหล็กนะครับ แล้วก็เจลลี่มาเป็น Forward ตอนนั้นนี่ถามว่าคนเล่นแม่เหล็กเยอะไหม คือไม่เยอะเลยนะครับ แต่ว่า สี่แปดเจ็ด นี่เป็นคนที่เล่นแม่เหล็กมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ เราไม่ต้องสืบเลยนะ มหาเทพตงจะเล่นอะไรนะครับ แม่งูสมัยนั้นคือแม่งูนี่ก็ตัวเถื่อนตัวหนึ่งเลยนะครับ ตอนนั้นยังไม่มีโพลันเลยนะ ถามว่ามันนานมากไหมมันก็ไม่ได้นานมากนะ แต่ว่า patch มันก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดู in game กันดีกว่านะ ดูเอามันนะครับ คลิปนี้ patch มันก็ไปไกลแล้วอาจจะมีภาพผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เช็ดกระดาษกัน ที่นั่งก็จะแนวแยกๆกันหน่อยนะ ไม่ค่อยใกล้ชิดกันเหมือนสมัยนี้ หรือไม่ก็อาจจะมันหลอกตาไง อันนี้มันดูแบบต่างคนต่างนั่งคนละโต๊ะเนาะ เออ จะเอื้อมมือไปแตะกันยังยากนะครับ
但是但却不克勘探。
บอกเลยว่า
也是即将进入比赛画面。
ปล่อยแมรี่มาวัดแม่งูเนี่ยถามว่าทำไมเขาปล่อยนะ อาจจะต้องการคะแนนนะครับในเกมเกมนี้
由解说压井
เพื่อจะทำเกม
带来。
คือแมรี่บางทีอาจจะไม่พอที่จะทำเกมไง แต่ถ้าแม่งูคืออยากจะลองวัดดูเผื่อได้ออกสี่นะครับ
那东玄也是
จะได้ comeback กลับมา
女巫拿拿到了三装
ซึ่งจริงๆถามว่ามี mechanic ได้ไหม ก็มีได้นะครับ แต่ว่าทางด้านทีมบูฟไม่ได้ pick มาเป็นกายกรรมแทน ไลออนนี่กายกรรมด้วยนะอ่า
没有军工
ปัจจุบันนี่
舒服吧？
เมอร์เซนโนหนึ่งนะ สมัยก่อนนี่ก็คือ ดับเบิลยู วาย ไป
发的
โอเคครับเกิดพระแม่นะ มาถึงตัดมาไลออนนะครับ เป็นนักกายกรรม
达线演员带的是闪，没错，
เห็นแล้วนะ เห็นไลออนแล้วนะครับ เห็นแต่ไกลเลย พับไม้ไว้ก่อนหนึ่ง step พับไปอีกหนึ่ง step นะครับ แล้วก็ตรงฉวนเสกดักมา
直接寄生，
ไลออนเลือกที่จะวิ่งต่อนะครับ ยังไม่รีบเข้าโรงพยาบาล มาดูลายวิ่งสมัยบรรพกาลนะ
会见到那种
อ่ะ ตรงนี้มีคนพับไม้ช่วยไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็สับมา โอเคครับ จ่ายบอลมา จ่ายบอลหนืดมาติดหนืดนะครับ ถือว่ายื้อไว้ได้สวยนะ ยังไม่ต้องรีบเข้าแล้วตอนนี้เข้าแล้วนะ แต่บอลดำใช้ไปแล้วนะครับ ระยะมันค่อนข้างที่จะใกล้นะ กายกรรมรู้สึกว่ามันยังม้วนตัวไม่ได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ เนี่ยมันม้วนไม่ได้นะครับ มันได้แค่โดดนะ แต่สมัยก่อนโดดแค่นี้ถามว่าคนเล่นโหดๆมันก็โหดนะครับ
开了距离，
ถือว่าสวยนะเมื่อกี้ไม่ได้แผลไลออนนะครับ แล้วจ่ายอีกบอลหนึ่งตอนนี้จ่ายสามบอลครบโควต้าแล้วนะครับ สปินไม้มายังเล่นกันอยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลนะครับ ซือปาชีปั่นอยู่ที่ชั้นสองนะ จากจอซ้ายล่าง
镜像在呃两
มาวัดไม้กันตรงนี้กับมหาเทพตรงนะ
还干扰
แล้วตรงฉวนเล่นมาเป็นบลิงค์นะครับ ตีดักไม้มาได้แผลแล้วครับ
是的，
ตอนนี้ blink cooldown เสร็จเรียบร้อยนะครับ ดูเครื่องของ สี่แปดเจ็ด ใกล้จะเสร็จแล้วเหมือนกัน ส่วน Mercenary ปั่นอยู่ที่บ้านเล็กนะครับ ห้อง V ที่บ้านเล็กในเกมเกมนี้ ยังคงไล่ล่าทางด้านไลออนอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็ตีมาติด Terror ไปครับ ไม่ต้องใช้ blink นะช็อตนี้
是的，
จับมาวางตรงไหนมาวาง L นะครับ น่าจะไปโซนเครื่องของเจลลี่นะครับ เจลลี่ forward นะ อ่า เดี๋ยวคงได้สับตัวเจลลี่ไว้ครับ แล้วเจลลี่ยังคงปั่นอยู่
对，他谈判出去就
เอาตัวมากดเครื่องเจลลี่แล้วก็ blink แม่นะครับมาเสกเจลลี่ไว้เลย เครื่อง Mercenary อยู่บ้านเล็กใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ รูปเกมนี่ตอนแรกตั้งมา ถือว่าไลออนนี่ก็จุกมาได้สักพักนะครับ จุกมาได้จน blink มาแล้ว แต่ด้วยความแม่งูนะ เดี๋ยวมาดูการนวดเกมของตรงฉวนนะครับ แล้วจังหวะนี้เจลลี่เปิดบอลมาอย่างเยอะนะครับ ชนไปปาก stun ด้วยมึงหนึ่งตัว แต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันรอตีอยู่ครับ เช็ดเลือดกันไป แล้วตรงนี้ไม่เหลือไม้นะครับ ไลออนไม่มีบอลด้วยครับ เพราะว่าใช้ไปสามบอลแล้ว โดนตีไปนะครับสามเครื่อง แต่ว่าเครื่องของเจลลี่ตรง L มันยังไม่เสร็จดีครับ แล้วก็เอาตัวมาบีบเจลลี่ต่อ สี่แปดเจ็ด เหมือนจะวิ่งไป run เครื่องหรือเปล่า หรือว่าจะวิ่งไป fam เดี๋ยวต้องไปดูกันจากจอซ้ายล่างนะครับ เจลลี่เปิดบอลอย่างสุดนะครับ เพื่อจะหนีจากการไล่ล่าของแม่งู แล้วตรงฉวนตามมาเหมือนจะรู้ทันนะว่า สี่แปดเจ็ด นี่ จะมาแอบแซบ fam ไลออนให้ไปนะครับ แล้วจังหวะนี้โดนเสกเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับยัวเยี้ยกันเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ตัวสาบมีถึงสามตัวแล้วคนแก้มีอยู่แค่ Mercenary นะครับ จากจอทางขวานะครับ แล้วสี่แปดเจ็ดพยายามที่จะ fam ครับ จังหวะนี้ปาแม่เหล็กมาตรงฉวนวางด้วยความเคารพครับท่าน ท่านจะมา fam ใช่ไหมจ่าย blink ยัดเข้าไปตีไม่เช็ดเลือดครับ จังหวะนี้ เพราะว่าแม่เหล็กเด้งออกไปนะครับ แต่ก็ถือว่ามีระยะหนีไปได้นะครับ เครื่อง L นี่เมอร์เซนพยายามที่จะเก็บนะครับ แต่ว่ายังเก็บไม่ได้นะครับ ตอนนี้จริงๆเหลือประมาณสองเครื่องนะครับ แต่มันเป็นสองเครื่องร้อยแล้วเครื่อง L มันคาอยู่ ส่วนทางด้านเจลลี่ก็มีสาบนะครับ สี่แปดเจ็ดก็มีสาบ คือโดนสาบกันยัวเยี้ยมากนะครับ คือเครื่องมันเหลือประมาณสองเครื่องก็จริง แต่ว่าด้วยความมันเป็นแม่งู แล้วมันมีตัวสาบฝากไว้ก็ไม่สามารถที่จะถอดรหัสเครื่องได้นะครับ จังหวะนี้ ดับเบิลยู วาย วิ่งมาแล้วครับ ตรงฉวนมีดักอยู่หน้าเก้าอี้สองตัวนะครับ แล้วก็จ่าย Iron Dash มาถึงหน้าเก้าอี้ตีเข้าไปครับ ดึงไปได้ครับ แล้วก็ blink ยัด แล้วตะคุบไม่ติดครับ จังหวะนี้ไลออนได้ใช้ชีวิตต่อนะ ทางด้านสี่แปดเจ็ดกับเจลลี่ก็กรุ๊ปกันนะครับ ตั้งเกมนะ เกมนี้ทรงจะให้ออกสี่เนี่ยมันยากแล้วนะครับ ไลออนจ่ายบอลก๊อกสุดท้ายมาแล้วก็หลบรอดไปได้ครับ ตรงฉวนติดบอลไฟฮะ เอาสองตัวมาบีบไลออนนะครับ เกมนี้ไลออนจุกอย่างหนักเลยนะ แล้วก็บีบสองนี้ซ้ายขวารอดยากนะครับ ตีปอกเข้าไปเรียบร้อยครับ
外围的话，得趁现在
เดี๋ยวรอไปเก็บไลออนนี่ก็น่าจะจบแล้ว เจนลี่ก็บอลเหลืออยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
直接挂飞。
ทางด้านเซอร์วูฟพยายามที่จะกรุ๊ปตั้งเกมกันอยู่นะ แล้วก็น่าจะกรุ๊ปตั้งเกมกันได้นะครับ สามคน จับไลออนวางแล้วบินไปคนที่หนึ่งนะครับไลออน แล้วก็เก็บเครื่องตัวเองเสร็จแล้วนะครับเจลลี่ สองเครื่องร้อยนะครับอันนี้สองเครื่องร้อยจริงๆนะเพราะว่าเมื่อกี้คือไปกรุ๊ปกันอยู่นะตอนนี้ตัวประชิดมาแล้วตีไปก่อนครับแม่ ตีทันนะเจลลี่บอลยังไม่ทันจะวิ่งเลยนะ มาเน้นที่เจลลี่แล้วครับตอนนี้ที่บ้านเล็กห้องวีด้วย โอเคมีไม้พับนะ กระโดดไม้มาตรงฉวนเอาตัวแม่บลิงครับให้ตัวลูกมันตามมา เจลลี่ก็พยายามที่จะเกาะไม้ครับตรงฉวนตอนนี้ยังเสกไม่ได้นะครับยัง cooldown เสกอยู่แล้วก็ให้ตัวลูกมันตามกดดันเจลลี่ไปเรื่อยๆเป็นวิญญาณนะครับส่วนเครื่องก็กำลังเหลากันอยู่นะ ตรงฉวนมันรู้แล้วแหละว่าฝืนไล่เจลลี่ไปนี่เครื่องติดแน่เลยพยายามที่จะมาเปลี่ยนเป้ากดเครื่องนะทางด้านสี่แปดเจ็ดนี่ออกเครื่องก่อนเลยนะเหมือนว่า patch นี้ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวเสาหลักมันขึ้นไอคอนให้ดูหรือยังในหน้าจอของ Survivor นะ เหมือนจะไม่ขึ้นนะเพราะฉะนั้นสี่แปดเจ็ดก็เลยต้องออกตัวเตรียมตั้งรับนะครับสมัยแม่งูน่าจะยังคอตโหดคอตอันตรายอยู่ไม่สามารถรับรู้ได้นะแต่ว่าตรงนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับมันเป็นแบบ patch นานมากแล้วผมก็พยายามดู detail ทางจอซ้ายล่างนะครับว่ามันมีไอคอนรูปหัวแม่งูขึ้นไหมนะแต่ว่าบางทีไอคอนมันเยอะเราอาจจะมองพลาดหรือมองผิดไปนะครับตอนนี้ก็มาไล่สี่แปดเจ็ดจริงๆเครื่องสี่แปดเจ็ดเนี่ยคาไว้ก็เยอะพอสมควรนะครับเครื่องเมอร์เซนก็เยอะแล้วนะแล้วก็เจลลี่ไปกรุ๊ปจับทาง ดับเบิลยู วาย ได้สำเร็จนะครับตอนนี้เจลลี่ก็ไม่ค่อยจะมีของเล่นสักเท่าไหร่สี่แปดเจ็ดก็ต้องมารับมือให้ดูดแม่เหล็กไปหนึ่ง step ตรงฉวนก็ไล่บีบสี่แปดเจ็ดไปครับบีบไปสองตัวด้วยนะ เอาสองตัวบีบแล้วโดนแม่เหล็กดูดอีกแล้วครับอีกตัวหนึ่งวิ่งตามไปครับเป็นตัวแดงแล้วก็ฟาดไม้เข้าไปครับสี่แปดเจ็ดซือปาชีของเราฮะ เมอร์เซนก็จะเก็บเครื่องได้แล้วครับส่วนเจลลี่ก็จะมาเก็บเครื่องสี่แปดเจ็ดนะครับ step แบบนี้น่าจะติดกันสามคนได้ฮะ แล้วก็ตัดสินใจกลับมาเสกเจลลี่ไปครับมาดูกันว่ายังไงเครื่องเมอร์เซนติดไปแล้วโอ้ยังติดเครื่องไม่ได้นะเครื่องมันเหมือนสักแปดสิบนะ interface มันก็ไม่ได้ขึ้นนะเราต้องมามองเครื่องเองนะครับแล้วก็มาไล่บีบเจลลี่เครื่องนี้โดนโซนไว้แล้วนะครับ มีสองตัวเลยแล้วมันโซนเป็นเส้นตรงด้วยนะครับถ้าสังเกตเห็นนะจากสองไม้กำแพงสูงแล้วก็เหมือนจะแถวทางหน้าโรงพยาบาลอีกหนึ่งเครื่องนะครับ ถามว่าลำบากไหมก็ค่อนข้างลำบากแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นเส้นตรงมันโซนหน้าโรงพยาบาลนะความน่ากลัวของแม่งูนี่คืออย่าปล่อยให้โซนได้นะถ้าโซนได้นี่รู้เรื่องนะครับหลุมอยู่ทางพระแม่ไล่เจลลี่ที่ไม่มีของพร้อมกับมีบิงนะครับตรงฉวนจังหวะนี้เจลลี่จ่ายบอลก๊อกสุดท้ายนะครับมีระยะแต่ว่าไม่พอครับตรงฉวนตีล้มลงมาสี่แปดเจ็ดมากดให้นะครับส่วนเมอร์เซน ดับเบิลยู วาย ไปเปิดเครื่องใหม่นะครับต้องไป run หนึ่งเครื่องใหม่ซือบาชีจ่ายแม่เหล็กมาหนึ่ง step ครับคู่หูเพื่อนรักนะครับ แล้วโดนอีกตัวหนึ่งบีบมาสี่แปดเจ็ดไม่มีระยะที่จะเข้าไปแฟมได้แล้วจับเจลลี่วางนะ แล้วเมอร์เซนก็เปิดเครื่องอยู่สี่แปดเจ็ดก็มากดเก้าอี้ครับ โอเคครับเมอร์เซนโยกมาพยายามจะเก็บเครื่องตรงสองไม้แล้วนะครับ แต่ว่ามีตัวสี่แปดเจ็ดเสกโซนไว้นะครับ แล้วเครื่องมันแปดสิบอ่ะมันติดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเมอร์เซนก็เจ็บครึ่งอยู่ คือถ้าโดนตีไปนี่ก็เดี๋ยวรอเวลาล้มแล้วมันไม่พอนะครับสี่แปดเจ็ดก็พยายามแฟมให้อยู่ ฟาดมงฟาดไม้ครับ ฝั่งตรงฉวนก็กดไม่หยุดนะครับ ดับเบิลยู วาย คือปั่นไม่ได้นะ ฝั่งนี้ก็คือพยายามประวิงตรงเก้าอี้ให้อยู่ โอ้โห ดูดแม่เหล็กมาอีกอ่ะ แล้วก็ปิ้นไม้มาจะมาช่วยเพื่อนรัก เพื่อนรัก แต่ตอนนี้คือ แม่เหล็กมันหมดแล้วนะครับ แฟมเพิ่มไม่ได้แล้ว ดับเบิลยู วาย ก็ปั่นไม่ได้ ต้องไปหาเครื่องปั่นใหม่ แล้ว ดับเบิลยู วาย ไปปั่นเครื่องตรงกำแพงสูงนะครับ แล้วกำแพงสูงมันก็ใกล้กับสองไม้นะครับ โดนโซนได้อยู่ดี เอาแต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นเลยนะครับ ประเด็นก็คือต่อให้ไปเปิดเครื่องสามไม้ก็ไม่ทันแล้วนะครับ เพราะเจลลี่คือตอนนี้เฟสสองแล้วสี่แปดเจ็ดเจ็บด้วย ไม่มีใครดึงได้ เกมนี้รูปเกมมีสิทธิ์ที่จะไปถึงเก็บสี่เลย ก็สวิตช์ทางด้าน ดับเบิลยู วาย มาดึงให้นะครับ มาดึงเจลลี่แทน เพราะว่า คนที่ดึงได้ก็มีแต่ Mercenary ครับ แล้วก็ตีมาซือปาชีก็พยายามที่จะไปตรงเครื่องนะ แต่เครื่องมันขาดเยอะมาก เก้าเก้า ยังหลอนเลยนะครับ เก้าเก้า ยังหลอนเลย เพราะมันมีตัวเฝ้าอยู่ แล้วตีเจลลี่จับเจลลี่มานั่งก็บินแล้วครับ ส่วน สี่แปดเจ็ด ก็ทำอะไรไม่ได้นะ ตรงเครื่องมันติดไม่ได้จริงๆ เอาตัวมาไล่หวด สี่แปดเจ็ด ครับ พร้อมกับมีบิงแล้วครับ บิงนี้เพื่อเธอครับ แต่ว่ายังหลบไปได้ครับ สวยงาม เพียงแต่ว่าต้องจุกนานมาก เพราะว่า ดับเบิลยู วาย Mercenary มาล้มจากการที่มาดึงเจลลี่ครับ เกมนี้ก็แค่เหมือนรอเวลานะ ตรงฉวนก็ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือ สี่แปดเจ็ด ก็มาเปิดเครื่องสามไม้ครับ คือก็เล่นได้เท่าที่เล่นแหละ มันไม่มีทางปั่นได้อยู่แล้วนะครับ เสกตัวแดงไว้ก็ปั่นไม่ได้ แล้วก็เอาตัวหลักไปจับ ดับเบิลยู วาย ครับ ตัวแดงก็ไล่หัว สี่แปดเจ็ด ไปพังๆ ไม่ให้ สี่แปดเจ็ด ทำอะไรทั้งนั้นนะครับ อ่ะ เอาตัวหลักมาจับก่อน คือยังไงเนี่ย หลุมอยู่พระแม่ตรงฉวนก็รู้นะ เดี๋ยวเมอร์เซน นั่งนี่ก็นั่งนานโดยมีเวลาอยู่กันอีกยาวๆนะครับซือปาชี
重新开会不会更好呢？
อยู่ที่เวลาจริงๆนะครับเกมนี้
在三板，然后
ก็เป็นเกมสมัยนานมาแล้วนะครับ
个好一点的位置。
ดูเอามันๆกันนะครับ
第一波他是无伤救的，
ถามว่ายังมันอยู่ไหมมาดูนะตอนนี้ก็มันครับ
会更好。
ลีลาการเล่นสมัยก่อนของทีมวูฟนะ ซือปาชียื้ออยู่คนสุดท้ายนะครับ พับไม้ไป ตีดักมาไม่ทันครับ เอาตัวมาบีบโรงพยาบาลสองตัว อย่างดีสุดคือเล่นจุกออกหลุมนะครับ คือเล่นเกมนี้น่าจะออกหนึ่งแล้วมันไม่น่าจะไปถึงขั้นติดเครื่องได้ครับ แล้วก็เปลี่ยนหมามากัดนะครับ เพราะตอนแรกเอาบิงมาตอนนี้เปลี่ยนหมามากัดเตรียมแบบ ปิดจ็อบปิดงาน สี่แปดเจ็ด นะครับ แต่ว่าก็ยังมีระยะอยู่
选择直接往电
เอาสองตัวมาล้อมซือปาชีครับ ดูครับไม้หน้าโดมยังไม่มีเลยนะครับ สมัยก่อนยังเป็นปีนกำแพงอยู่นะ แล้วก็ปากเข้าไปด้วยความเคารพครับ เก็บ สี่แปดเจ็ด ไปเกมนี้ตรงฉวนเก็บ สี่ ทีมวูฟไปครับ โอ้โห ตำนานนะครับ ก็เอามาฝากกันนะครับ ใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ครับ อยากดูคลิปอะไรให้ทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ หรือว่าอยากจะดูย้อนสมัยบรรพกาลอีกก็บอกกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าพลาดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
是谁呢？
呃，是强的是求生者。
嗯，对，就运营起来了嘛。
对。
但其实每。